การประท้วงในฟิลิปปินส์กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก เมื่อประชาชนออกมารวมตัวกันอย่างดุเดือดใกล้ทำเนียบประธานาธิบดีโดยมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ และถูกจับกุมเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อชาวฟิลิปปินส์หลายพันคนรวมตัวกันเพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อการทุจริต ในโครงการป้องกันน้ำท่วม ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนในประเทศที่มักประสบกับภัยพิบัติ จากพายุและน้ำท่วมอยู่เสมอ โดยมีรายงานว่ามีผู้ประท้วงมากกว่า 33,000 คนเดินขบวนที่สวนสาธารณะ และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในกรุงมะนิลาเพื่อเรียกร้องความโปร่งใส และความรับผิดชอบจากรัฐบาล ตามรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศตำรวจฟิลิปปินส์ได้ทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยจำนวน 49 คนที่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุปาก้อนหินขวด และระเบิดเพลิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจขณะเดียวกันก็มีการกีดขวางถนนและสะพานที่มุ่งตรงไปยังทำเนียบประธานาธิบดี ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด การประท้วงนี้เกิดขึ้นท่ามกลางข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับการคอร์รัปชันที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกสภานิติบัญญัติ และเจ้าหน้าที่รัฐ รวมถึงเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ถูกกล่าวหาว่ารับเงินสินบนจำนวนมหาศาลจากโครงการป้องกันน้ำท่วม ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนอย่างมาก เนื่องจากรายได้เฉลี่ยต่อปีของชาวฟิลิปปินส์อยู่ที่ประมาณ 353,230 เปโซ ราว 197,700 บาท เท่านั้น อย่างไรก็ตามในระหว่างการประท้วงที่เริ่มต้นอย่างสงบกลับมีผู้ประท้วงกลุ่มหนึ่งประมาณ 100 คนที่เริ่มใช้ความรุนแรง โดยมีการถือกระบองและป้ายประท้วงก่อนที่จะเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนานนับชั่วโมงส่งผลให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บประมาณ 70 นาย และทำให้โรงเรียนต้องปิดชั่วคราว เนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ตำรวจฟิลิปปินส์ได้ใช้แก๊สน้ำตาเพื่อพยายามสลายกลุ่มผู้ก่อเหตุ หลังจากที่พวกเขาได้ทำการพ่นสีกราฟฟิตีบนกำแพง โค่นเสาเหล็ก ทุบกระจกและบุกรุกห้องโถงของโรงแรมราคาประหยัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณนั้นก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไปในตอนกลางคืน หลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงนี้ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้ก่อเหตุได้อย่างน้อย 49 คนแต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของพวกเขาและยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงที่เริ่มต้นอย่างสงบหรือไม่ การประท้วงในกรุงมะนิลานี้เกิดขึ้นหลังจากที่คู่รักเศรษฐีเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างหลายแห่งได้แสดงรถยนต์หรูแบรนด์ยุโรปและอเมริกันจำนวนมากในระหว่างการสัมภาษณ์กับสื่อ ซึ่งบางคันมีมูลค่าสูงถึง 43 ล้านเปโซ ประมาณ 24 ล้านบาท ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้เฉลี่ยของประชาชนในประเทศ การประท้วงนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความไม่พอใจต่อการทุจริต ในรัฐบาลแต่ยังเป็นการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในสังคมฟิลิปปินส์คุณคิดว่าการประท้วงนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ หรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่เสียงที่ถูกกลบเกลื่อนในที่สุด แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่าง